วันนี้ผมจะมาแก้ไขกางเกงเป้าสั้นฮะเป็นกางเกงสแล็กนะสำหรับท่านไหนที่ มีกางเกงสแล็กผ้ายังดีอยู่ใช้งานได้ ปกติแต่ปัญหามันเป็นกับเป้ามันสั้นเนาะ วันนี้เราจะมา แนะนำหรือว่าสอนวิธีการต่อเป้ากางเกงให้มัน ยาวขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้ตามเดิมนะตัวนี้กางเกงอยู่ที่ เป้ายี่สิบสามครึ่งนะลูกค้าบอกว่า เป้ามันสั้นไป ต้องการให้มันยาวสักนิด อ่ะโอเค มาดูขั้นตอนการทำเนาะ เราก็ต้องหามาหาผ้ามาเสริมครับ เสริมจุดไหนก็คือ ตรงที่เป็นโคนขาตรงนี้ครับ <coughs> ถ้า ขยายเป้าโคนขาตรงนี้ก็ต้องใหญ่ใหญ่ไปตามสัดส่วนนะเป้าก็ต้องยาวขึ้นมาอีก เรามาเริ่มวิธีตอนขั้นตอนการทำนะ ก่อนอื่นก็ต้องลอกเป้าก่อนนะครับ ใครจะใช้มีดโกนเลาะก็ใช้ความระมัดระวังนะ เพราะมัน โกนคมมาก โอเคครับหลังจากที่แยกส่วนนะ ก็เลาะตรงเป้าออก แยก ชิ้นที่เป็น นี่โคนขาเนาะ อันนี้เป็น ตัวเป้าครับ ไอ้เราจะต่อช่วงที่เป็นชิ้นหลังเนาะที่เป็นตัวโค้งตัวยื่นออกมานี่ ข้างหน้าชิ้นหน้าไม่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 ต้องไปยุ่งมันนะ เฉพาะเฉพาะชิ้นหลังอย่างเดียว แล้วก็จะนำผ้าที่เป็น ตัวต่อมาเนี่ยฮะ มาวัดขนาด โอเคครับ นี่ผ้าส่วนที่เราจะต่อเพิ่มไปครับเราก็ มาวางเย็บตรงนี้เลย ช่วงที่เป็นชิ้นหลังนะครับ ตรงนี้เราก็จะเผื่อเหลือช่วงข้างบนไว้ นี่ช่วงข้างบนนะ ลืมไปว่าต้องต้องแซกก่อนครับโค้งก่อนครับ เพื่อมันจะไม่ได้ยุ่งยากตอนที่เย็บติด ตรงนี้เผื่อ ขึ้นมาได้หนึ่ง ไม่ไปไหนเลยเสียบต่อไป นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็แต่งตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็มาเย็บชิ้นต่อไป เนาะฝั่งไหน ฝั่งนี้ เย็บสองเที่ยวก็ได้ครับเพื่อความแน่นหนาครับ นี่ฮะ รีดต่อเลยครับรีดแบตะเข็บออก ทั้งสองด้าน โอเคครับ รีดเสร็จแล้วก็มาแต่งทุกช่วงที่ เป็นตัวยื่นขึ้นมาเนี่ยฮะที่เราเผื่อไว้ จะแต่งตาม ริมเก่าครับ ทั้งสองด้าน พอดีแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนจะเพิ่มเท่าไหร่ครับ เพิ่มจากนิ้วหนึ่งก็วัดจากเส้นที่เราเย็บมา หนึ่งนิ้ว ตีเส้นออกมาเลยครับ ตอนเย็บแล้วก็มาวางจุดที่ เราขีดเส้นกับเส้นเป้าหน้า ตรงนี้ให้ได้กันนะ ต้องดู ส่วนที่เป็นฝั่งนี้ไม่ให้มันตึงไม่ให้มัน ก็คือเย็บให้มันมาพอดีตรงนี้ฮะ ไม่ให้มากองหรือว่ามันตึงตรงนี้ส่วนที่เหลือนี่ก็แต่งเอาได้ครับเวลาเราเย็บเสร็จข้างบนนี้นะตรงนี้นะ ตอนนี้เราขีดไปก่อนนิ้วหนึ่ง เนี่ย โอเค เย็บแล้วก็จะเย็บจากข้างล่างขึ้นมานะครับเพื่อ ที่จะไม่ให้ตรงนี้มันกองเหลือ นึงดูดีๆครับตรงนี้ครับ ยิ่งตามตะเข็บเก่ามา แล้วก็มาถึงจุดที่เราต่อก็วิ่งเข้ามาข้างใน ตรงเส้นเลยครับ ตรงเส้นเส้นที่เราขีดก็ให้มันอยู่ตรงตะเข็บที่เรา ที่เขาเย็บมาก่อนชิ้นหน้าตรง ชิ้นหน้า ส่วนที่เหลือนี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็แต่งทีหลังก็ได้ เพื่อความทนทานแล้วก็เย็บสองเส้นเลยครับ ส่วนนี้ก็แต่งตาม ตะเข็บเดิมเลยนะ เผื่อหน่อยก็กันเพราะมันจะแซก ยากก็ถ้าเล็กมาก ส่วนนี้ก็มันเหลือก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็แต่งให้มันเท่ากัน จากนั้นก็มาเย็บส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะไล่เหมือนเดิมฮะไล่ขาตรงนี้ต้องจับตรงนี้ให้ ไม่ให้มัน เหลือครับ ไล่ไปให้ดี ตรงตะเข็บเก่าที่เขาเย็บตรงนี้ที่มีขี้ได้อยู่ แล้วก็วางไปตรงเส้นที่เราขีดไว้ อ่าก็อยู่ประมาณนี้ เย็บตามเส้นเก่ามาเลยครับ ผมไม่บางเจ้าก็จะต่อลงมายาวๆถึงนี่นะฮะ แต่ว่ามัน ดูแล้วมันไม่สวยอ่ะ เพราะว่า มันจะมองเห็นนะเวลาเดินก้าว เดิน อ่ะตอนนั้นก็ ตัดเผื่อไปหน่อยนะครับ จะได้แทรกง่าย ไหม ส่วนที่เกินมานี้เราก็แต่งเอา เห็นไหม มันจะเกินมาแล้วก็แต่งออกไป จากนั้นก็ไปแซกก่อนครับเก็บริมกัน โอเคครับแซกเก็บริมเสร็จเรียบร้อยครับ นะตรงที่เราแซกเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเผื่อเยอะมันก็จะ เอา ไม่ได้แบะตะเข็บเลย เอามาโดนตัวนี้เหรอ ไม่เป็นไรล้มเลยก็ได้ เนี่ยฮะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ วิ่งเป้าได้เลยครับ วิ่งจากคิดหน้ามาฮะ ตามตะเข็บเก่า ฝั่งนี้ก็ได้ง่ายดี สองรอบก็พอครับ มันก็ประมาณนี้ฮะกางเกงต่อเป้ามันจะดูไม่เรียบร้อยเหมือนกางเกงที่ปกติฮะ แต่ว่า เป้าก็เพิ่มมานิ้วนึงนะ ก็ใส่ได้สบายๆครับสำหรับเป้าที่ตึงได้ไม่ไม่ตึงมาก แต่ถ้าตึงมากก็ไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่าประมาณใส่ได้แต่มันยังใส่ไม่สบายแค่นั้นมาต่อได้ครับ แต่ถ้าใส่ไม่ได้มาฝืนทำมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันเกินอ่ะมันเยอะเกิน ตรงนี้ก็จะวิ่งผ่านิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยส่วนที่เราต่อมาตรงนี้ เก็บขี้ได้ขี้อะไรให้สะอาด ตรงนี้ก็จะเป็นขี้ได้อยู่ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการต่อเป้ากางเกงสแล็กครับ มันก็ไม่สวยฮะแต่ว่า ใช้งานได้จริงครับ ไม่เป็นไรมันอยู่ช่วงนี้ช่วงโคนขานะมันไว้ได้ไปมองอะไรเห็น เอาเป็นว่าแค่ให้ใส่ได้ ใส่สบาย โอเคครับ นะฮะ รอยต่อ หนึ่งนิ้วว่าต่อเพิ่มหนึ่งนิ้ว เรามาเช็คดูว่า ได้เท่าไหร่ครับเป้า เป้าเดิมอยู่ที่ยี่สิบสามครึ่ง ตอนการเช็คเป้าก็จับสายวัดไว้ตรงขอบข้างบนนะ แล้วจับมาถึง ตรงนี้ ตรงเป้าตรงนี้ฮะ เราก็พลิกมาด้านหลัง อือหือได้เยอะเลยครับ จากยี่สิบสามครึ่ง ได้ยี่สิบห้าครับ ได้มานิ้วครึ่ง ก็ถือว่าใส่สบายมาก ได้นิ้วครึ่ง ยี่สิบสามครึ่งได้ยี่สิบห้า ทรงเป็นไงก็ทรงก็เหมือนเดิมฮะ เพราะว่าผมไม่ต่อลงมา โคนขาให้มัน ดูเยอะไป ถ้าอยู่ดูต่อมาเยอะมันก็ ให้โคนขามันใหญ่แล้วก็ทรงไม่สวย ฮะทรงยังได้เหมือนเดิม ก็ใส่สบาย ขึ้น อ่ะโอเคครับ วิกฤตไทย YouTube ครับ